มายุมิจัง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำข้าวต้มมัดไส้หมูค่ะ วัตถุดิบมีถั่วเหลืองซีกข้าวเหนียวค่ะสองอย่างนี้จะต้องแช่น้ำอย่างน้อย 5 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำมาคลุกเกลือนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ อย่าเค็มมาก แล้วก็หมู3ชั้นคลุกพริกไทยเกลือค่ะ สุดท้ายขาดไม่ได้เลยคือใบตองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ใบตองเช็ดทำความสะอาดแล้วค่ะ ใช้ใบตอง2ใบห่อนะคะ วางให้ไขว้ๆกันค่ะ ใส่ข้าวตามชอบแล้วเกลี่ยให้เป็นวงกลมบางๆนะคะ ตามด้วยถั่วเหลืองค่ะ เกลี่ยให้เป็นบางๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ตอนห่อต้องห่อให้แน่นๆนะคะ ถ้าไม่แน่นเวลาต้มออกมาแล้วจะไม่อร่อยค่ะ ตอนมัดเชือกก็ต้องมัดให้แน่นๆเหมือนกันนะคะ ถ้ามีตอกไม้ไผ่จะมัดง่ายกว่าเชือกนะคะ ใช้เชือกจะมัดยากนิดนึงเพราะมันลื่นค่ะ ตอนต้มเรียงแนวตั้งนะคะ จะได้สุกทั่วถึงค่ะ สรุปต้องวางแนวขวางค่ะ เพราะว่าหม้อมันสูงเท่ากันพอดีค่ะ เดี๋ยวจะไม่สุกค่ะ สรุปว่าต้องเปลี่ยนหม้อค่ะ เพราะหม้อเล็กเกินไป ใส่น้ำให้ท่วมแล้วก็ต้มได้เลยค่ะ สุกแล้วค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ แกะออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมคะ ก็จะเป็นข้าวหุ้มถั่วแล้วก็จะเป็นหมูไส้หมูข้างในนะคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ